PU Tech พิสูจน์ฉนวนกันความร้อนกับแดดจริงเมืองอุบล หลังคาตากแดดมา สอง ชั่วโมง แบบไหนบ้านเย็นสุด กับหลังคา สาม แบบ หลังคาเหล็กแบบไม่มีฉนวน หลังคาเหล็กพร้อม พี ยู โฟมขาว หลังคาเหล็กพร้อมฉนวน Eco Plus จาก PU Tech หลังคาแบบไม่มีฉนวน ภายนอก สี่สิบสี่จุดสาม องศา ภายใน สี่สิบสี่จุดหก องศา ร้อนไม่ผ่าน ฉนวน พี ยู โฟมขาว ความหนา ยี่สิบห้า มิล ลดไป สิบหก องศา ถือว่าได้ผลจริง ลดอุณหภูมิได้ ฉนวน Eco Plus ความหนา ห้า มิล ลดไป แปด องศา เห็นบางๆแบบนี้ แต่ลดอุณหภูมิได้เยอะเหมือนกัน PU Tech Service บริการ พี ยู โฟมครบวงจร สำหรับงานหลังคา ฝ้า และผนังอาคาร กันร้อน กันเสียง กันรั่วซึม ให้บริการทั่วอุบลและจังหวัดใกล้เคียง จัดส่งถึงหน้าบ้านคุณ กับ PU Tech เย็นทุกหลัง ได้ทุกลอน